ไม่ตื่นหรอกนะแม่นอนแล้ว แม่ไม่อยากตื่น แม่ง่วงอะนะเดี๋ยวนอน ตะกร้าทำไมถือแต่ซองขนมอ่ะ โห เอาไป ไม่ได้เอาปลอกคอลงไปใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอแม่ด้วย รอด้วย แน่แน่ แนบเลยแนบเลย แนบเลยนะ ไปแนบเลยนะ ถือแนบเลยนะให้ถือทั้งตะกร้าถือแต่ถุงขนมมาเนี่ย ฮะ
ไหนเอามาให้ใคร
ให้ใคร หยุดหยุดจะขึ้นข้างบนอีกแล้วไปไปออกไปข้างนอกอย่าติดนักแอร์ไป ไปเลย ไป ติดแอร์หนักเกินไปแล้ว
ไปนู่นเอาไปนอก
มาออกมา
เอามันไม่ออกแล้วเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นไป
มาเร็ว
พาเพลิน
เอาไหมเนี่ยลงมาเร็วนี่ถุงใหญ่กว่าอ่ะโอเคเรื่องของมึงนะ พาเพลินนั่งรอก่อนนะ ขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่พาลงไปกินข้าวนะตอนนี้มันแค่ 4:20 เองรอแป๊บนึงนะลงไปก่อนนะตอนนี้ฝนมันพรำๆอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวลงไปกินข้าว แป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยลงนะโอเคนะนอนเล่นนอนเล่นไปก่อนนะ โอเคนะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมรอแม่อีกแป๊บนึงไม่ไหวใช่ไหมหิวข้าวใช่ไหมหิวข้าวแล้วใช่ไหม ใช่ปะ อ่ะไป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 หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวไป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  ไม่ต้องเอาอะไรลงไปหรอกไม่ต้องอะไรข้าวลงไปหรอก น่ะไม่ฟังอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวพาลงไปเร็วๆแล้วฝนพรำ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 เนี่ย ขอแม่ได้ไหมตุ๊กตา ไม่ได้อ่ะมันติดเป็นเรื่องที่มันจะต้องคาบลงไปอ่ะน่ะเห็นไหมเราก็หายใจแรง เอาไปดีๆนะไปดีๆนะเดี๋ยวลื่นนะ กินข้าวเสร็จแล้วนะกินข้าวเสร็จแล้วไม่ต้องบอกเลยอ่ะคาบตุ๊กตาแล้วก็แบบ พร้อมขึ้นบ้านเลยอ่ะคิดดูดิว่าคุณหนูขนาดไหนอ่ะ ไม่รอแม่เลย ดีไม่ต้องเช็ดตัวเยอะค่ะเช็ดแค่เท้า เพราะว่าน้องไม่ได้ลงไปคือคุกอะไรมานี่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  ไป มา มา เชิญค่ะ ไม่ได้ปิดแอร์เลยวันนี้ ยาวเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมเช็ดเท้านิดนึงค่ะลูกขา